อันนี้ก็จะเป็นทางเท้าที่มีหลังคาคลุมนะครับ คลุมแดดคลุมฝนนะทุกคน นี่ครับ ถังขยะนี่ก็จัดวางเป็นระเบียบมากทุกคน นี่ครับ ทางเท้าหลังคาคลุมนะครับผม เวลาฝนตกนี่ก็สบายเลยนะครับ ไม่เปียกนะครับผม นี่นะครับ เป็นหลังคาน่าจะเป็นกระจกนะครับผม กระจกกันความร้อนนะครับ นี่ทุกคน โอ้โห เป็นเสาปูนหรือเสาไม้เนี่ย เป็นเสาไม้นะครับ น่าจะเป็นปูนอยู่ด้านใน แล้วก็เอาไม้มาแอบไว้ด้านนอกนะครับ สวยเลยทุกคน นี่ทุกคน ตรงนี้เขาก็เอาพันธุ์ไม้นะครับผมมาปลูก ดีนะครับผมนะ ปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ นี่ จะได้ไม่มารดน้ำต้นไม้นะครับผม ปล่อยให้ฝนตกใส่นะครับ นี่ เป็นต้นอะไรเอ่ย มีป้ายชื่อหรือเปล่า คล้ายๆต้นบักบาพี่น้อง ต้นบักบาเนี่ยครับ เนี่ย ต้นหว้านะครับ อันนั้นก็จะเป็นต้นไม้ดู่ น่าจะใช่ไม้ดู่ โอ้ ต้นดู่เยอะจริงๆทุกคน สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ คลิปนี้ต้อมกะอยู่ที่สวนสมเด็จย่านะครับผมนะ คลิปนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาเดินเล่นชมต้นไม้นะครับผม เพราะว่าต้อมแบบว่าเห็นสะดุดตามากทุกคน เพราะว่าต้นไม้ช่วงนี้นี่มันเขียวนะครับผม มันรดน้ำฝนเข้าไปนะทุกคนดู โอ้ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับผม ที่ตรงนี้นี่ก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพันธุ์ไม้ต่างๆนี่ มีแต่พันธุ์ไม้หายากนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมกับรถไฟฟ้า BTS กับ MRT นะครับ ทางขึ้นฝั่งนี้ก็จะเป็นบันไดเลื่อนนะครับ ฝนก็เพิ่งหยุดตกเมื่อตะกี้นี้ทุกคน นี่ทุกคน โอ้โห นะครับ ดูร่มรื่นมากนะทุกคน สวนสาธารณะเมืองไทยนะครับผม เมื่อก่อนนี้เราก็มาอยู่นะครับผม ช่วงหน้าแล้งนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นนี่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าใบไม้มันร่วงนะครับ แต่มาช่วงหน้าฝนนะครับผม ดู ประเทศไทยนี่เขาก็อนุรักษ์พืชพันธุ์ไม้ไว้นะครับผมนะ นี่ทุกคน ขนาดตรงนี้นี่มันต้นมันตาย เขาเลยตัด มันงอกออกมานะครับ ดูทุกคน ดูต้นนี้ แต่ว่าในโคนต้นนี้ยังไม่ได้ตายนะครับ มีทางเท้ามุงหลังคานะครับผมนะ ในสวนนี่ครับทุกคน ตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้นี่ ว้าว ทุกคน นี่มีถังขยะหลายจุดเลยนะครับ อยู่ตรงกลางถนนเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสถานี MRT พหลโยธิน นี่ครับ ขึ้นมาแล้วก็จะไปต่อ BTS ก็ได้นะครับผมนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นทางเท้าที่มีหลังคาคลุมนะครับ คลุมแดดคลุมฝนนะทุกคน นี่ครับ ถังขยะนี่ก็จัดวางเป็นระเบียบมากทุกคน นี่ครับ ทางเท้าหลังคาคลุมนะครับผม เวลาฝนตกนี่ก็สบายเลยนะครับ ไม่เปียกนะครับผม นี่นะครับ เป็นหลังคาน่าจะเป็นกระจกนะครับผม กระจกกันความร้อนนะครับ นี่ทุกคน โอ้โห เป็นเสาปูนหรือเสาไม้เนี่ย เป็นเสาไม้นะครับ น่าจะเป็นปูนอยู่ด้านใน แล้วก็เอาไม้มาแอบไว้ด้านนอกนะครับ สวยเลยทุกคน ถังขยะนี่มาฝั่งนี้ก็มีนะครับผมนะ นี่มีเยอะจริงๆนะถังขยะ มีทุกซอกทุกมุมนะครับผม ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย การทดสอบสี่แนวทาง เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่คิดและพูดกระทำ 1 จริงหรือสิ่งที่เสนอมา 2 ทั้งเที่ยงธรรมทั่วหน้าหรือหาไม่ 3 สร้างมิตรจิต สร้างมิตร โอ้ สร้างไมตรีจิต อะไรทุกคน เสริมมิตรแน่หรือใด 4 เป็นผลดีจริงไหมแก่ทุกคน ก็จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาจีนนะครับ เนี่ยสี่แนวทางน่าจะเป็นคำสอนหรือเปล่านะครับ <laughs> พี่ๆ FC คนไทยคนไหนที่เข้าใจนะครับผมนะ ความหมายตรงจุดนี้นี่ก็คอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นประโยคคำถามหมดทุกข้อนะครับ นี่ทุกคน ตรงนี้เขาก็เอาพันธุ์ไม้นะครับผมมาปลูก ดีนะครับผมนะ ปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ นี่ จะได้ไม่มารดน้ำต้นไม้นะครับผม ปล่อยให้ฝนตกใส่นะครับ นี่ เป็นต้นอะไรเอ่ย มีป้ายชื่อหรือเปล่า คล้ายๆต้นบักบาพี่น้อง ต้นบักบาเนี่ยครับ เนี่ย ต้นหว้านะครับ อันนั้นก็จะเป็นต้นไม้ดู่ น่าจะใช่ไม้ดู่ โอ้ ต้นดู่เยอะจริงๆทุกคน อยู่บ้านเรานี่ต้นไม้ราคาแพงๆนี่หายหมดนะ <laughs> แต่ว่าเมืองไทยนี่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับผม นี่ครับ ตรงนี้เป็นวิวสะพานทุกคนดู เป็นวิวสะพานนะครับ ข้ามแยกลาดพร้าวนะครับผม ตรงนี้ก็มีเปิดไฟด้วยนะครับ ตรงทางเดินมุงหลังคานะครับ ตรงนี้ นี่ สวยมาก ตอนนี้ไฟยังไม่ทันได้เปิดนะครับผม น่าจะมีเวลาเปิดปิดนะครับ ตรงไปขึ้นสะพานก็จะเป็นบริษัท ปตท. จำกัด มหาชน แล้วก็จะเป็นสวนวชิระเบญจทัศ สวนรถไฟ อ๋อ ตรงไปนะครับผม นี่ครับผม มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ นะครับ โอ้โห มุมนี้มุมตึกทุกคน นี่ครับผม ชาวต่างชาติก็มานั่งเล่นกันนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับผม ฝนก็ตกอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังตกเหมือนเดิมนะครับผม โอ้โห สุดจริงๆ นะครับผม นี่ไฮไลท์ของงานนี้ก็คือ ทางเดินเท้าที่มีหลังคาคลุมนะครับผม เวลาฝนตกนี่สบายหายห่วงนะครับ เขาก็ออกแบบมาได้ดีมากๆ นะครับผม นี่ เป็นกระจกด้านบนนะครับผม แล้วก็เป็นไม้นะครับ เป็นไม้นะ กะเอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมกะพาทุกคนมาเดินเล่นที่สวนสมเด็จย่านะครับผม ตรงห้าแยกลาดพร้าวนะครับ มาดูความสวยงามธรรมชาติ มาดูต้นไม้ มาดูทางเดินเท้าที่มีหลังคาคลุมนะครับผม ว่ามันใช้งานได้ดีไหมนะครับผม สำหรับประชาชนนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมกะจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ก็ฝากพี่ FC นะครับผม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ